So Nummer 3 bieten, bot, hat geboten. Präsent, das Hotel bietet große Zimmer mit wunderbarer Aussicht. คำว่า Aussicht เป็นคำนามไหม
เป็นคำนามค่ะ
เป็นคำนามเพราะ R ตัวใหญ่แน่นอน
อาจารย์รู้ภาษาจีนเรียกฉายหงค่ะเพราะฉะนั้นไม่น่าใช่ภาษาจีนค่ะ
Wunderbar ใส่หงใส่หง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 กับรุ้งฮอนลูกมาเป็นรอเรือได้นะ
พยายามดัดมาให้เป็นลุงให้ได้
คืออาจารย์ลูกสองนี่อาจารย์ไม่ว่างพอเหรอคะ
อ้าวเจียง ไม่ เจียงไฮ้กับเจียงเชียงรายเห็นไหมล่ะถูกไหม
เออใช่ใช่อยู่ค่ะ
อืม
เขาเรียกสายหงสายหงคือรุ้ง แต่ บ้านเราก็เรียกรุ้งแต่ว่าภาษาอังกฤษเขาเรียก
อืมอืม
โบน โบฝน
เรนค่ะ
Rainbow อันนั้นเยอรมันกับอังกฤษนี่เป็นญาติกันเลย Rainbow Regenbogen ใช่ โอเคคุณได้แล้ว Danke schön พอฮอนคู่กับรอเรือมันมากันได้อยู่โอเค
ค่ะ ได้ลูกอมยังคะ
ได้แล้วนะที่ร้าน Apotheke นะข้างบ้านท่าน In Ihrer Nähe
อืมอืม
In Ihrer Nähe ตัวนี้ โอเค Und selbst bezahlen
Bezahlen.
ขอบคุณมากเลยได้แล้วสนองตัณหาได้จริงๆฮอนกฮูกเป็นรอเรือ โอเค
อืม
Das Hotel bietet große Zimmer mit wunderbarer Aussicht นะครับตรงนี้ที่เมื่อกี้จะถาม
อืม
wunderbare ก็คือ mit der นั่นเอง mit der Aussicht ทีนี้คุณถามว่า Aussicht มาจาก verb คำว่าอะไร สำหรับคนที่อยากจะไปต่อแบบระดับ
Aussehen.
เอาเซน
Ja sehr gut sehr gut sehr gut
Mhm.
Aussehen อันนี้เป็นการเปลี่ยนกลับไปกลับมาระหว่าง
View.
verb ข้างบนคือ aussehen กับคำนามคือ Aussicht กระบวนการต่อไปเราเรียน มันจะเป็นถ้าจาก verb มาเป็นคำนามเขาเรียกว่า Nominalisierung ใครเรียนแล้วยกมือ เงียบโอเค
โอ้ ไปดูจอแล้วก็ไม่เห็นใครยกแล้วค่ะ
ซึ่งตรงกันข้ามกับ Verbalisierung ถ้าจากคำนามไปเปลี่ยนเป็น verb เรียกว่า Verbalisierung โอเคสองกระบวนการนี้ทำบ่อยๆนะจะเป็นเทพขึ้นมาได้ ในวงการภาษาเยอรมันนี่แหละ Aussicht เจอ Sicht เมื่อไหร่ก็คือคำว่า sehen นะครับ Aussicht ก็คือวิวที่เพื่อนบอกแล้วคือวิว wunderbar ก็คือ สวยนะสวยงาม Das Hotel bietet große Zimmer mit wunderbarer Aussicht. So เอาง่ายๆง่ายเลยปื๊ดง่ายตัวนี้ หมดนี้เลย จบเลยได้เป็น
Was?
Was
เพราะมันเป็น accusative เนาะ
วี
What
Was
bietet
Bitte.
das Hotel?
bietet das Hotel?
อือฮึ
Was bietet das Hotel? อัน นี้
Was denkst du?
Bietet for
ถ้าจะบอกว่าเขา
อืม
เสนออะไรให้คุณนะคะ ถ้าจะตอบถามว่าดูหรือซีต้องใช้คำไหนคะ
หมายถึงโรงแรมหรือว่า
ถ้าจะถามว่าโรงแรมเขาเสนออะไรให้คุณนะคะ
หรือไม่เกี่ยว
แต่อันนี้มันจะโรงแรมเสนออะไรให้
อ๋อ was
แต่ถ้าเราจะถามว่า โรงแรม เสนออะไรให้คุณ
was bietet Ihnen ก็เติม Dativ ทันทีถูกไหม
อืม
dir euch
อืม
สามเกลอนี่จะมาทันทีสามอันเนี้ยคือ
อืม
อยู่
Schön.
ใช่ไหม อยู่
Ja, gerne.
เยอรมันมีสาม
Ja.
U ใช่ Was bietet Ihnen das Hotel? Was bietet dir das Hotel? Was bietet euch das Hotel? แล้วก็คำเหล่านี้ต้องมาก่อนเพราะว่า kurz vor lang แหมสรุปมาลงนี้ได้แล้วโอเคเพราะว่าคำว่า Ihnen dir euch เป็นคำสั้นต้องมาก่อน das Hotel เป็นคำยาวโอเค good ต่อไปอ่ะเมื่อกี้คุณถามว่าห้องแบบไหนคราวนี้ห้องแบบไหนที่โรงแรม
Welche?
Welche Zimmer?
Welches
Welcher
Mit welches Zimmer? Oder?
das Zimmer เนาะ welches Zimmer
Welches
อืม
Zimmer
biet
อ่า
bieten
เธอสมมติคุยกับเพื่อนคุยกับแฟน Welches Zimmer bietet dir das
das das Hotel?
Hotel ห้องแบบไหนที่เขาเสนอมาประมาณนั้น good
อืม
good good good
ตัวนี้ใช้เหมือนกันกับ
ต่อไป
ครูค่ะ
anbieten ไหมคะ
ยังไงนะคำถามถามว่า
อ่า
ใช่ไหมใช้เหมือนกันกับ anbieten ไหมคะ
Anbieten คือประโยคล่างอ่ะเหมือนกันแต่ประโยคบนอ่ะแค่ว่าโรงแรมเนี่ย das Hotel bietet ก็คืออำนวยเขาเรียกว่าเตรียมพร้อมที่จะอำนวยความสะดวกที่จะมีให้เราเลือกแต่ถ้าประโยคล่างเนี่ยจะเหมือน anbieten อันนั้นคือ offer มีข้อเสนอให้ยื่นข้อเสนอให้แบบนั้น
อืมครูค่ะอ่า
ประโยคบนเหมือนกับว่าแค่บอกความสามารถของโรงแรมว่าโรงแรมมีห้องกี่ห้องอย่างเช่น Das Hotel bietet 330 Zimmer อย่างเงี้ยโรงแรมสามารถที่รับได้ทั้งหมดรองรับแขกได้ทั้งหมด330ห้องอย่างเงี้ยประมาณนั้น
ครูค่ะแพตตี้มีคำถามค่ะ
Ja.
เวลาเราตั้งคำว่า welches Zimmer อันนี้คือมันต้องเป็น singular ใช่ไหมคะแต่ข้างบนมันเขาเขียนว่า großes Zimmer มันคือถ้าเกิดเวลาเราถามว่าถามเขาว่าจะเอาห้องอะไรเงี้ยส่วนมากเราจะถามเป็น singular หรือถามเป็น plural คะครูเพราะว่า Zimmer plural มันก็เป็น Zimmer เหมือนกันไม่เอ่ย
โอเค gute Frage Gute Frage คำถามนี้ต้องแยกเป็น Situation เป็นแยกเป็นสถานการณ์ สมมติถ้าแพตตี้โทรไปที่โรงแรม และแพตตี้บอกว่า
ค่ะ
จะมาพักคนเดียวเขาก็ถามตัวนี้ทันที โรงแรมจะถามตัวนี้
โอเค
โอเคแต่สมมติแพตตี้ทำงานแล้วก็บอกว่าที่บริษัทจะมาจัด Tagung จัดอบรมประชุม meeting 30 คน เขาก็จะถามตัวนี้
ค่ะ
Welches Zimmer
อ๋อโอเคค่ะ
นะ Welches Zimmer brauchen Sie?
อือ ฮึ
Welches Zimmer möchten Sie haben นะครับ
อือฮึ
เพราะว่าแพทเห็นตรงประโยคนี้มันเขียนว่า große Zimmer แพทก็เลยสงสัยว่าเราต้องถามเป็น
ใช่
singular หรือถามเป็น plural เกี่ยวไหมเอ่ย
ขึ้นอยู่กับเรา
เอาขึ้นอยู่กับเราอ้าวโอเคค่ะ
ใช่ขึ้นอยู่กับ Sprecher ถ้าเราต้องการห้องห้องเดียวก็ Welches Zimmer bietet mir das Hotel
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
Ja. Die Musikgruppe bot den Zuschauern immer eine gute Leistung. Immer กับ eine gute Leistung มาด้วยกันไหมครับ ก้อนเดียวกันไหม
อืม ไม่ค่ะ
แหมทำไมเก่งจัง
เพราะ immer บอกความบ่อย
อืม
ใช่ครูก็อุตส่าห์ทำเนียนแล้ว
แพทกำลังไหลตามแล้วนะเมื่อกี้
ใช่ไหมมันต้องมีคนไปกับครูแล้วแหละ Immer eine gute Leistung เนี้ยพูดให้มันติดด้วยกันเขาก็ยังไม่มาอีก แสดงว่าสติดีมาก ยังไม่ดื่มไวน์ Die Musikgruppe bot den Zuschauern immer eine gute Leistung โอเค
นกนิดค่ะ
eine gute Leistung เป็นอะไรของประโยคครับ ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก
Akkusativ ค่ะ
เป็นอะไรนะ
Akkusativ ค่ะคุณ
Sehr gut เป็น accusative เป็นกรรมตรง Leistung ก็คือผลงานหรือ performance นะครับ
อือฮึ
ก็คือวงดนตรีเนี่ยก็คือเล่นดนตรีให้ฟังแล้วก็โอเค คนชอบ คนชอบ den Zuschauern ตัวนี้เป็นอะไรของประโยค
เป็น Dativ ค่ะเพราะเป็น
เป็น Dativ
den Zuschauern
ไม่สิ Dativ ไม่มี den Dativ มี den เหรอคะหลายคนอ๋อขอโทษค่ะ
Dativ Plural ค่ะเป็น Plural มีตัว
ใช่ใช่ใช่
n ข้างหลังจ้า
<laughs> ก็เลยไม่กล้าตอบ Dativ เพราะเห็น n
อ๋อ
ท่องไม่สุด
N คือผู้
เห็นยัง
ค่ะ
เราของดี
ท่องแค่ dem dem แล้วก็
ค่ะ
der der <laughs> ไม่
อ๋ อ
N N
ได้ท่อง
อ๋อ
ไม่ได้ท่องอันนั้นสุดท้าย
ถ้า ถ้าท่องยาวหมดเลยท่องจนถึง Genitiv แล้วก็ท่อง Plural ด้วยมันเพราะว่ามันจะมาหลอกเราอย่างนี้แหละก็เลยต้องเปิดท่อง
อืม
มันนี่ครูใช่ไหม
เอาไม่ค่ะโจทย์ค่ะครู
พูดเล่นพูดเล่น เออแล้วว่ามัน
นี่ไงกูไม่รู้ว่า S แปลว่าอะไร S Happy แปลว่าโจทย์
โจทย์ใช่โจทย์ Die Musikgruppe bot den Zuschauern immer eine gute Leistung ทีนี้ถามว่า immer eine gute Leistung ถ้า weg ถ้าตัวนี้ weg